วันนี้นะครับก็เป็นวันดีนะครับของลูกค้านะครับ ก็มาทำเรื่องรับรถ
อันนี้ก็เป็นวิธี
นะฮะ ลูกค้าเจ้านี้นะครับ ลูกค้าครับเป็นลูกค้าที่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวและอาหารตามสั่ง
กรรมทางการออกรถของลูกค้านะครับ
ไม่มีเอกสารอะไรเลยครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับเซ็นสัญญาไม่เกินสองวันอนุมัติ
ขอโทษนะพี่ มึงก็ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ มารับรถกันนะครับขอให้รถคันนี้ ทำให้ลูกค้า ท่านนี้ เฮงๆรวยๆนะครับ ขับไปไหนมาไหนก็ขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภนะครับ
โอเคลูกค้ามาถ่ายรูปเลยมาเนาะ
ย้ำนะครับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้ เหมือนลูกค้าท่านนี้
ไปถ่ายรูปเขา
ไม่ยากครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถซื้อรถกับเราได้แล้วครับ ลูกค้าท่านนี้ใช้เงินออกรถศูนย์บาท นะครับ ย้ำครับ สำหรับข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ
รถไปดิเธอยืนดิ
นะครับ ที่มีภาระเยอะๆ เดือนหนึ่งหักแล้วเหลือ สองพัน บาท สามพัน บาท ตอนนี้เราไม่คิดภาระนะครับ เราให้ตามใบรับรองเงินเดือนเต็มๆนะฮะ ย้ำครับ อยากได้รถดี อยากมีรถใช้
ถ่ายสามมุมนะ
ทักเข้ามาครับ วันนี้นะครับ ผมเฮียเดช
อ่ะน้องผู้หญิงไปดิน้องผู้หญิงไปดิครับถ่ายด้วยกันด้วยไปเออถ่ายด้วยกันลูก
คนเดิมเจ้าเดิม ต้องกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอเค